สองพัวเมียนะยกมือไว้ขอห้องให้ไทยนะเข้าไปส้อยซื้อเข้าในฟั่งขอมรน์เน่นะเพราะว่าท่ามาหกมือแล้วราคาเข้าหันเหลือกิโลละซีบาทนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังไทยเบิร์ดสุขุสุกุนส่องพัวเมียเนาะถือว่าส่องตาเท่าเนาะที่จังหวัดพระวิหารนะ เนี่ยของคมมนเราได้กราบขอห้องให้พ่อค้านะพ่อค้าทางฝั่งไทยเข้าซื้อเข้านะที่ตากไหวหกมือแล้วนะตอนนี้ฮันบ่มีไผ่เข้าไปฮับซื้อเข้านะและกิโลเข้าที่ขายก็คือกิโลละห้าร้อยเรียวหรือประมาณสี่บาทนะแต่ว่าบ่มีนะคนเข้าไปซื้อนะก็เลยกราบไหวขอห้องให้ไทยเข้าไปซ้อยซื้อเข้าเนี่ยนะคอมเมนต์มาถึงจุดนี้แล้วบาะนะ มาถึงขั้นที่ว่าได้เข้ามากราบนะห้องขอให้ทางฝั่งไทยซ้อยเข้าไปซื้อเข้าละบะเนาะเบิ่งแล้วกะเป็นตาอีตน2เท่าตายายนี่ไปเบิ่งคลิปวิดีโอของเพิ่นกันเรานีชุดนึง6ายเอ้ย6ายให้ทายให้ให้เนี่ยเต็งออยโมแต่มันลึเ็งเต้อยตําไล่500มัน็งถ้าโยหรือมันโยตําไล่500ให้มันยอะนอเพิ่นจติ๊ લાઈ 500ហើយគេមិនឃើញយោសូមលោកទាំងជួយផងជួយអាចដល់មកគ្រាជួយពេញចិត្តខ្ញុំផងខ្ញុំយកលក់ឲ្យថ្លៃហ្នឹងសត្រូវខ្ញុំធ្វើបាន103យ៉ាគេឡាក៏เป็นតៃតົນណោះពួកកោណាស់ទីผูนําប្រទេសเก่ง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 កាត់เก่งเกินคนណាស់ บอเบิ่งว่าปัะสสะนนต้องทนกับแบกฮับภรระแนวไหนแน่เนาะอืมหุนเซนนะก็บอกว่าปิดด่านไปโลดสักร้อยห้าร้อยปีครึ่งพันปีนะแนวเขาอยู่สนุกสุขสบายเลยเนาะก็ะคือปัะสสะนก็นะปัะสสาชนี่ลำบากนะอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็เจ้าเกินนะจะให้ใไทยเขาเข้าไปซ่้อยซื้อได้จังใดถ้าเขาไปซ้อยซื้อนี่ก็พัดมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมาอีกนะ ต้องให้ตากระยายในไปห้องใส่แล่วุ้นเส้นูุและนะให้หุ้นเส้นแล้วว่าหุน้นมาเน็ตทถอะนะเลยว่าผู้ที่มีอำนาจทะนะพ่อค้าคนกลางอยู่ในประเทศเคมรมีบอนะให้เขาเข้ามาหับซื้อนะเฮตนาเมื่อปีได้เข้ากิโลละซี่บาทโอ้นะเมื่อยนะเมื่อยแทนเห็นแล้วก็เมื่อยแทนส่งตาเท่านี่ได้นะอายุหลายละนะเฮ็ดนากเพื่อว่าบังว่า จะได้มีเงินมาพยุงนะจุนเจือชีวิตบ้านยามเท่าแก่แต่ว่าเบิงแล้วบมมีพ่อค้าคนกลางฮับซื้อหรือว่าบมมีพ่อค้าอ่าจากต่างประเทศฮับซื้อมันก็นยากลําบากไปนะแล้วก็แห้งด้านปิดเข้าไปอีกแห้งลําบากคัันะจ้าเข้าไปขายให้ไผ่นะกิโลละห้าร้อยเลียวหรือว่าสี่บาท แสดงว่าบมีผู้ใดซร้อยแก้ไขปัญหาแม่บอกนะถ้าเกิดว่ามีคนเขา้าซ้อยซื้อฮับซื้อแล้วว่าซ้อยแก้ไขปัญหานี่การยังมีคําว่าอเฮ็นนาเมื่อป,ปีก็ยังได้มีที่พ่นผันนะยังพอมีเงินกงเงินเก็บนะแต่ว่าขายกิโลละซี่บาทน,นี่ก็ไม่ตายตนได้พวกแก้วนะแห้งเป็นผู้เท่าแห้งเป็นตายตนวพอซ้ำเนาะมาบ่ เป็นจังไดวุลเส้นหุนเส้นค่ะหุนมาเน็ตนี่บุคิดพิจารณาซ้อยเหลือคนในประเทศตัวเองในบอนะจะเก่งกาเก่งกาดความสามารถเกินมนุษย์มนาเนี่ยบ่เอาไปใส่กับปรศชนพอจะได้เลื่มตาอาปากในบอลนะไทยเขาก็ซ่้อยบ่ได้หลอกตายายเอ้ยนะถ้าเกิดไทยซ่้อยในปัญหากับิเกิดกับไทยอีกนะ เพราะเดี๋ยวนี้ไทยกับเมนกับบกค่อยว่าจีดีกันนะไทยกันเขาอีตนทุกคนแต่ว่าถ้าเขายื่นมือเข้าไปช่วยปัญหากับซิเกิดกับเขาอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาแทบจะตัดขาดกันแล้วนะระหว่างไทยกับเมนนะตายตุตนดีค่อยเห็นละล่าค่อยกันยังอีตนนะ พราะวาผู้เท่าผู้แก่นะลงทุนลงแหงเฮดนามเมื่ปีนะกลัวจะได้เก็บเกี่ยวเข้ามานะเบิ่งเข้าไอ้กล่องไอ้เล่ยอยู่นะเพราะปกติเนี่ยการจะมีดอกน้อนายทุนที่เขาเข้าไปหับซื้อนะเข้ามาขายในทางฝั่งไทยนะแล้วว่าสถานการณ์ที่นะาไผ่ซรอยบ่ได้หรอกนอกแากว่าอันเอิญเฮข้องหาผู้นำ ผู้ใหญ่ในประเทศเขมนนั้นซ้อยเหลือนะให้เขาซื้อไปเก็บไปกองไปกินเองอยู่ในประเทศカมนพูและนะภายจะเข้าไปส้อยได้เพราะว่าทางประเทศไทยซาวนาทางประเทศไทยกันยังต้องการความซ้อยเหลือนะจากนั่นแหละนะจากรัฐบาลของประเทศカมนเองหรือว่านายทุนนะ ที่และผู้นำปักเจวนะอยากปิดด่านฮอดห้าร้อยปีนะเพียงจะพันฮอดปียังลำบากซัมเน่นะถ้าปิดทนห้าร้อยปีนะเอาบนห้าร้อยปีสักห้าปีซอ่ะเขาจีลำบากไปซนะัมไถเนาะเอาได้นะคนไทยเขาคิดว่าน่าจะเอาความสงสารนี้ไว้ให้กับคนไทยด้วยกันดีก้อนนะลายก้อนว่าไม่ดีก้อนละลายก้อนนะ เพราะว่าการอิตนสงสารและไปะเยื่นมือเขา้าซ้อยี่อาจจะมีปัญหาที่หลังนะเพราะว่าลายเคสนะเขาก็เห็นอยู่นะคิดว่าต้องให้พวกฟูอินเซอร์ทั้งหลายที่อวดล่ำอ,อกรวยนะทางฟั่งเขมนเข้าไปส้อยแล้วล่ะตายายเอ้ยนะเอิ้นหานั่นนะฟูลอินเซอร์หรือว่าวุนเส้นหุนเซนหุนมาเน็ตนั่นเข้าไปซ้อยนะให้เขาเข้าฮับซื้อนะ หน่าทสงสารนะเดี๋ยวนี้หันทางไทยเขากัอุดนุนกันเองแล้วนะไทยก็อุดนุนไทยแล้วค่ะไทยเขาหันมาส่้อยเหลือกันเองแล้วเนะาะคามเมนก็คงจะได้หันไปส่้อยเหลือกันเองเนาะถ้าเกิดว่าเขามีน้ำใจได้ละนะหรือบอกับติดต่อไปหาบ๊กบอยนะ บ่อยมันคงจะฮับซื้อให้ได้หรอกบอกช่วงนี้บ่อยรวยนะช่วงนี้บ่อยมันรวยไนดะ้บ่อยมันต้องลงไปซื้อเข้าให้ตากับยายในด้วย่อยเดอ้อนะเห็นอวดเงินอวดคำนะกิโลละสี่บาทบ่อยคงจะมีเงินซื้อให้ยูตี้ช่วงนี้เห็นอวดล่ำอวดรวยนะถ้าซื้อเข้า,ขาเขมรมาก็คงจะลำบากนะเนาะ ถ้าว่ากิโลละซี่บาทกะคิดว่าตากับจายเอ้ยนะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานกินรือว่าเก็บไว้กินเองมันจะดีกอดน,นะถ้าเกิด่าบ่มีพ่อค่าคนกลางรือว่ารัฐบาลบ่ซ้อยเหลือนะแต่อีตนนะทุกอเพงนะก็ต้องได้ซ้อยกันแก้ไขปัญหาเองละยายค่ออีตนพวกแก้วยู่นะค่อ,อกีตนพวกแก้วได้แป็นผูเท่าก็แห้งอีตนนะจงังใดกับซู้ๆได้ยายเด้อให้กำลังใจนะ